สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ราชกิจจาออกประกาศเผยแพร่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คำสั่งให้ฟื้นฟูกิจการการบินไทย วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เรื่องคำสั่งศาลให้ฟื้นฟูกิจการและตั้งผู้ทำแผนบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนลูกหนี้ความว่าด้วยคดีเรื่องนี้ศาลล้มละลายกลางได้มีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ฟื้นฟูกิจการของการบินไทยจำกัดมหาชนลูกหนี้และตั้งบริษัท อี วาย Corporate Advisory Services จำกัดร่วมกับพลอากาศเอกชัยพฤกษ์ ดิษยสริน นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค นายบุญทักษ์ หวังเจริญ นายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์ นายจักริด ภาราพันธกุล และนายชาญศิลป์ ตรีนุชกร เป็นผู้ทำแผน เพราะฉะนั้นนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งตั้งผู้ทำแผนเป็นต้นไป อำนาจหน้าที่ในการจัดการกิจการและทรัพย์สินของลูกหนี้และบรรดาสิทธิตามกฎหมายของผู้ถือหุ้นของลูกหนี้ เว้นแต่สิทธิที่จะได้รับเงินปันผลตกแก่ผู้ทำแผนตามมาตรา เก้าสิบทับยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อันหนึ่ง เจ้าหนี้จะขอรับชำระหนี้ในการฟื้นฟูกิจการในคดีนี้ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้ในการฟื้นฟูกิจการทางอิเล็กทรอนิกส์โดยกรอกรายละเอียดคำขอรับชำระหนี้และแนบพยานหลักฐานประกอบคำขอรับชำระหนี้ตามวิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดได้ทางเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีหรือ คิว อาร์ Code หรือยื่นคำขอรับชำระหนี้ตามแบบพิมพ์ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทางเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีหรือ คิว อาร์ Code ท้ายประกาศนี้พร้อมสำเนาต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ณกองฟื้นฟูกิจการลูกหนี้กรมบังคับคดีเลขที่ หนึ่งแปดเก้าทับหนึ่ง อาคาร ยี่สิบห้า ปี ชั้นหนึ่ง ถนนบางขุนนนท์ แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศ หรือบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน สำนักงานใหญ่ ธงอาคารหนึ่ง ชั้นหนึ่ง เลขที่ แปดสิบเก้า ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ภายในกำหนดเวลาหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันโฆษณานี้ ตามมาตรา เก้าสิบทับยี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติล้มละลาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ได้กำหนดวันโฆษณาลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรวจได้จากเว็บไซต์ของกลุ่มราชกิจจานุเบกษา ประกาศณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ